Shepherd's Bush. You know we need that West London love for the teams.
สวัสดี ครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับการ แข่งขันฟุตบอล
Come on, people, where that love at?
ประตูหนู 4-4 นะฮะ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับพบกับทีมปารีส แซ็ง แฌร์แม็งนะฮะ ใครจะเป็นผู้ชนะมาติดตามรับชมกันเลยครับผม เอาครับเริ่มเกมฮะเป็น ทางฝั่งของแมนยูครับเริ่มเกมก่อนนะฮะ
Let's do this thing. Oh my days,
โอ้ยตรงนี้แมนยูทักทายก่อนนะเอ็มบัปเป้
Absolute unreal method there, fam.
พาบอลสวนกลับตอกไข่แล้วยิงที่ขวาตัวนี้ ไม่ตรงได้ซ้ำ
Oh, good.
เรียบร้อย กับ 1-0
There it is. 1-0.
แม่ท่าดีใจของเนย์มาร์นะฮะ เอาครับปารีสนำก่อน1ลูกนะฮะ ลืมบอกครับแมนยูวันนี้มาชุดเสื้อ สีแดงนะฮะปารีสชุดสีขาวนะฮะ
All going again. 1-0.
แมนยูครับมีทางด้านของป็อกบาครับมาซิยาวแรดฟอร์ดก็ บรูโน่เฟอร์นันด์นะฮะ
Patiently running up, they're still looking for that equalizer goal.
ส่วนปารีสมี ดิมาเรียครับเอ็ มบัปเป้ฮะ
Great block there.
เอาครับแมนยู
And we are square once again.
ตีเสมอ 1-1นะจากยิงของอองตรีมาซิยาว นี่ฮะ ซ้ำเน้นๆครับกดเต็มคอโอ้โหตรงนี้เหมือนจะลอดดากดิมาเรียด้วยนะฮะโอ้โหยังเอาครับแมนยู
Back on the way at 1-1.
ปารีสมีดิมาเรียครับเอฟเอายังพูดไม่จบอีกทีเดี๋ยวตีกับสัตว์ให้แมนไอ้สัตว์ให้ปารีสขึ้นนำนะโอ้โห
Lead.
ตีครับยิงเข้าไปดื้อๆเลยนะฮะ โอ้บล็อก3คนนะฮะ ไม่อยู่ตรงนี้เรียบร้อยครับ
Let's show some love, London. We're back on the way.
เอาดูกันต่อนี้ปารีสขึ้นนำ2-1นะฮะป็อกบา มาซิยาครับเล่นสั้นกับบูโน่ แรดฟอร์ดฮะมาที่ป็อกบา
It's a decent ball there.
ดูสเต็ปยิงกดด้วยซ้ายครับ เอางี้ยังไงงัดกันอยู่แต่ว่าปารีสครับ แงะบอลมาได้
And it's Elite back for Sakania.
เอ็มบัปเป้โชว์สเต็ปยิงอ้า
What a finish!
ว 3-1นะโอ้โห
3-1.
ยิงยังไงก็เข้านะฮะ เนี่ย ป็อกบาเจ้านี้รอดดากไหมโอ้โห เบาไปเลยตรงนี้ เอาครับ 3-1 ฮะ
And they're back at it.
แมนยูต้องเอาหน่อยตอนนี้ครับตามหลัง2ลูกสกอร์นี้ถือว่าไม่ห่างนะเพื่อนๆครับ แป๊บๆนะ ยิงกันนะป็อกบายิงตรงนี้ตรงตัวบาเลติ
Still pushing in this one. They need a goal from somewhere. But where's it going to come from?
แมนยูยังได้ครับบูโน่เฟอร์นันเดส มาซิยาว งัดมาป็อกบาครับ มาซิยาวตอกส้นมาที่ป็อกบา ตอนนี้แมนยูพยายามเจาะอยู่ฮะ แรดฟอร์ดครับป็อกบาจ่ายติดดิมาเรีย ครับไขว่มาที่เนย์มาร์จูเนียร์ฮะเอ็มบัปเป้เล่นสั้นครับกับเนย์มาร์ ตอนนี้ครับปารีสพยายามเคาะบอลครับเพื่อให้แมนยูขึ้นมาไล่นะฮะแต่แมนยูไม่ไล่สูงฮะ เนย์มาร์ เล่นสั้นครับดิมาเรีย บอเลติ ไขว่มาที่ดิมาเรียตอกไข่ในที่ตอกไข่สองยิงด้วยขวาแต่ว่าป็อกบายังป้องกันไม่ได้นะฮะ
Changing block.
เอาแมนยูขอบุกบ้างนะโอ้โหสเต็ปแรดฟอร์ดถือว่าสุดยอดฮะ มาซิยาว บรูโน่ เฟอร์นันด์ครับคืนที่มาซิยาว บ็อกบาควายมามาซิยาวบ็อกบามาซิยาวบ็อกบามาซิยาวฮะโอ้โห ผ่านไม่ทันฮะ
They're moving the ball well here. Can they take advantage?
เอาบูโน่ เฟอร์นันด์ครับตอนนี้แมนยูพยายามเคาะบอลขึ้นมางัดลูกนี้ให้เพื่อนเล่นยากฮะจังหวะสวนของปารีสแล้ว
Can they need help here?
ก็เรียบร้อย ครับ
There it is.
ดี มาเรี
Good goal. Good goal.
ย แม่ถ้าจิตใจนี่เหลือร้ายนะฮะดีมาเรียนะฮะ เพื่อนครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ โอ้โหขวาเน้นๆครับเรียบร้อยครับ
All right, London, make some noise. We're back on the way.
ตอนนี้แมนยูตามหลัง3ลูกนะฮะตอนนี้สกอร์ 4-1 ครับกับเวลาครึ่งแรกอีกประมาณ1นาทีนิดๆนะฮะ บ็อกบา มาสิยาว
Not long until half time now.
ยิงเองโอ้โหว่าติดบล็อกวาเลตีนะฮะยังได้ครับแมนยู มาสิยาวครับแรดฟอร์ดขอกดโอ้แต่ ว่าทนคาน
Oh my days, man.
3 ทียังติดพวก กันเองนะแม่
He has written off the marble.
ยังยิงไม่ได้ครับ อ้าวครึ่งแรกต้องมาสักลูกครับแมนยู บ็อกบาครับชิปลูกนี้มาอ้าวให้เพื่อนเล่นยากแล้วก็โดน สวนตอกไข่ยิงเรียบร้อยครับ5 ประตูต่อ1
Goes at the back here. Yep, there's another one.
ครับแม่ บ็อกบาพลาดเองครับจังหวะนี้ครับ โอ้นี่ครับบ็อกบาจะยกมือขอโทษเพื่อนเลยนะฮะ
And they're back at it.
เพื่อนๆครับอยากให้ผมทำคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจัดให้ครับผม แรดฟอร์ดครับมาที่มาซิยาว
30 seconds left until half time. Oh, lovely football, lovely.
นี่ครับสเต็ปเยอะฮะแมนยูแต่ว่ายิงไม่ได้ฮะเอาครึ่งแรกเลย20วินาทีครับก่อนกลับไปแก้เกมในครึ่งหลังนะฮะ ตอนนี้ได้แต่เคาะบอลครับแมนยูแต่ว่ายังเจาะไม่เข้าฮะดูการยืนของปารีสฮะโอ้โห ยืนอย่างนี้ มาซิยาวไหลเอาครับแมนยูไล่มา2 ประตูต่อ5 ครับจากยิงของมาคัสแรดฟอร์ดนะฮะ
What a goal there.
ตอนนี้ครับตามมา3ลูกนะฮะ โอ้โหกดเน้นๆตรงนี้เรียบร้อยครับ
5-2, and here we go again.
เหลืออีก5วินาทีครึ่งแรกนี่มาเอาแมนยูจะได้ไหมซัดเลยครับนี้
1.
เอาครับมาครับ ช่วงท้าย
Lovely finish to make it 5-3.
เก ม3ประตูต่อ5แรดฟอร์ดอีกแล้วนะฮะ นี่ฮะ จับบอลแล้วยิงนะตรงนี้เรียบร้อยครับอย่างแม่นนะแรดฟอร์ด
So it's half time, and that was an entertaining first half, if I do say so myself, man.
เอา ครับครึ่งแรกหมดเวลาแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดู ครึ่งหลังกันต่อเลยนะ เพื่อนอย่าเพิ่งไปไหนกันดูกันให้
I cannot wait for the second half.
จบนะครับ เอาละครับมาดูกันต่อในครึ่งหลังนะฮะ
Here we go.
แมนยูตามอีก2ลูกครับตอนนี้ บ็อกบาดิงชิงกำแพงโอ้โห ชิงกับอุปกรณ์สนามฮะแมนยูแม่ เอานี้ปารีสพาบอลขึ้นมาเนย์มาร์หลอกหนึ่งครั้งป็อกบาไม่ลงครับต้องยอมที่วาเลติหมุนหนึ่งที่
That bloody RAF, mate.
วาเลติยังไงจ่ายมาเอานี่เบาไปหน่อยฮะแมนยูเอาแต่ว่าโอ้
Oh, that's a lovely finish there.
โหบูโน่ เฟอร์นันด์แม่นี่
Precision finishing.
เล่นหน้ากลัวตัวเองครับต้องยกมือขอโทษเพื่อนเลยนะโอ้ เอาดี ปารีสหนีเป็น3 ลูก
Let's make some noise, London.
นะฮะ
It's back underway.
ตอนนี้สกอร์ที่6ประตูต่อ3ครับโอ้โหถือว่า ยังได้อยู่ฮะสัตว์ที่ซ้ายโอ้โหวาเลติวันนี้ยืนตำแหน่งดีเหลือเกิน
Great opportunity.
นี่มาครับโยกหนึ่งทีหลอกหนึ่งครั้งแต่ว่ายังไม่ผ่านป็อกบานะฮะ มาซิยาว ครับกระโดดไปกระโดดมาครับ
Come on, people. Are we here to support the team or are we here to sit down?
บอลที่แรดฟอร์ดเอางี้เกือบกัก กันนะฮะ
Let's make some noise.
แรดฟอร์ดมาที่ป็อกบา แรดฟอร์ด เอล คซิโก้หนึ่งที
Patient play, looking for the right pass.
ตอกไข่ 2ครั้งชิปเข้ากลางมาไม่มีใครครับปารีสสวนกลับอีกแล้วเดาะบอลเบาะบอลแล้วยิงโอ้โห
Goal after goal after goal.
เนมา จูเนียร์ตรง นี้
When will this stop, fam?
ทักษะบอลนี่เหลือหลายเหลือเกินนะฮะ นี่ครับ วันนี้กองเชียร์มาเต็มสนามนะฮะวันนี้
Here we go.
ขานอกนี่เยอะเหลือเกินนะ ปอกบาครับจ่ายมาติดเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยังได้ฮะตอกโซนมาดิมาเรียบอก
Good play, good goal.
ขออภัยเป็นเนมานะฮะโอ้ ไปครับสกอร์ไหลนะฮะตอนนี้ นี่ฮะ โอ้โห
Back again.
เอาแมนยูเอาหน่อยฮะ ตามหลัง4ลูกตอนนี้โอ้โหครึ่งแรกมาดีนะแต่ว่าตอน นี้
Moving the ball around well here.
แมนยูครับพลาดเองครับโลบอลซัดแต่ว่าติดวาเลติอีกแล้ว เอางี้บอลออกนอกสนามนะฮะ เป็นบอลของแมนยูครับตั้งเกมขึ้นมา ครึ่งแรกครับเหลืออยู่1นาทีกับอีก40วินาทีนะฮะ บอกบาครับเอากักกันเองอีกลูกนี้ยังได้ไหมไม่ได้โอ้ติดวาเลติอีกแล้ว วาเลติครับโอ้โหหมุนโชว์นี้ยิงโอ้โหนิดเดียวครับไม่ตรงกรอบฮะ
Lucky with that.
มาซิยาวหลุดมาด้านข้างครับมาซิยาวยิงตีมาโอ้โหยังบล็อกได้ดี
They could
แม่วันนี้ปารีสทุ่มเททุกคนนะฮะ โอ้วาเลติหลอกนี้ครับลงทั้งสนามนะฮะยิงที่
Pressure from the defender.
บูโน่ เฟอร์นันด์ยังเซฟไม่ได้ หนีมาครับ ให้มายิงไกลทียังติดจะตีลังกาแต่ว่าว้าวนะฮะเอาครับมาซิยาว แรดฟอร์ดมาลงโลกสัตว์อ๋อลงโลกไม่เข้าครับพอปอกบาโอ้โห ดิมาเรียนี้ยิงซ้ายเรียบร้อยโอ้ย
Good finish.
ฟุตบอลนี้รายการนี้ขำๆนะใครเป็นแฟนบอลปีศาจแดงก็อย่าเรียกสกอร์ที่เกิดขึ้นนะฮะ โอ้โหคู่นี้มันเหลือเกินนะฮะ ยิงกันแหลกลานครับคู่นี้
All right, we're up again.
ยิงแบบไม่บรร ยะบรรยังนะฮะ
Only 60 seconds remaining until full time.
บรูโน่ เฟอร์นันด์ครับ
Need to watch the runners.
ติดวาเลติอีกแล้วนะฮะแม่ดูการคีบบอลของวาเลติครับยังเอานะฮะ เอ็มบัปเป้โยกหนึ่งทีป็อกบาไม่ลงครับยิงเอาป็อกบายังไงแม่เอ็มบัปเป้ถึงบอลก่อนนะฮะ ดิมาเรีย ออกสุมาเอ็มบัปเป้ครับดิมาเรี ย
Good build up on this one.
กดที่ขวาเอานี้ดิมาซิยาวโอ้โหแมนยูเล่นเยอะเกินไปนะฮะเอาครึ่งแรกครับเหลือ30วินาทีในครึ่งขอไปครึ่งหลังนะฮะ
Only 30 seconds remaining.
ไม่ฟาวนะฮะ สนามนี้ไม่มีฟาว นี่มายังไงฮะออกส้นมาวาเลติกดอีกทีหนึ่ง ป็อกบาขึ้นเอานี้แมนยูโล่งๆฮะเอาไล่ มาเป็น
They've got a goal late on.
5 ประตู
It's definitely only a consolation.
เอาขอไปเป็น 4 ประตูต่อ9นะฮะ ยิงกันเยอะจนจำสกอร์ไม่ได้นะฮะ ร้อยครับ บูโน่ เฟอร์นันเดสนะฮะยิงประตูที่ 4 ให้กับแมนยู ตอนนี้ตามหลังอยู่ 5 ลูกฮะ กับอีก 10 วิสุดท้าย เพื่อนๆครับอยากให้ผมทำคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะเพื่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับแมนยูพ่ายไป 4-9 ฮะเพื่อนๆครับผม แมตช์หน้าครับระหว่างใครเจอใครไงก็กดติดตามกด Subscribe ไว้เลยนะผมขอบคุณมากครับวันนี้ผมเปิ้ลเวง ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า